สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกับเจเด็ดมือทองเช่นเคยครับเมื่อคืนเป็นยังไงกันบ้างสำหรับตัวเน้นหน้าช่องของเจเด็ดมือทองนะครับผมลิเวอร์พูลนะครับผมพระรองอย่างเชฟฟิลด์เต็มเวลาหวานเจี๊ยบครับและครึ่งแรกนะครับผมไปทางด้านลิเวอร์พูลหน้าบ้านครับคุณผู้ชมครับก็หวานเจี๊ยบเช่นกันนะครับสำหรับในค่ำคืนนี้ก็ไม่พ้นพรีเมียร์ลีกเช่นเดิมครับคุณผู้ชมครับมีด้วยกัน 2 คู่นะครับผมทั้งทางด้านของเอเวอร์ตันนะครับเจอกับนิวคาสเซิลในรอบตี 2ครึ่งครับแต่เด็ดดวงของเจเด็ดมือทองในค่ำคืนนี้นะครับผมในรอบตี 35 นาทีครับท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบผลงานของเจเด็ดมือทองนะครับสามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับเปิดแอปพลิเคชันเขียวครับเพิ่มเพื่อนกันเข้ามาได้ @mt28 อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับผมตามนี้เลยนะฮะจากการเปิดตัวของ 2 ทีมนี้ครับคุณผู้ชมครับยังไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่แต่ที่เห็นได้ชัดเลยครับคุณผู้ชมครับในก่อนหน้านี้นะครับเปิดอยู่ที่ 0.5 และก็ขยับขึ้นมาเป็น 0.5-1 นะครับผมในรูปเกมของทั้ง 2 ทีมครับคุณผู้ชมผมต้องบอกตรงนี้เลยว่าต่างกันถึง 2 ขั้วเลยนะครับทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ยบอกเลยนะครับว่าฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับส่วนทางด้านของทีมเยือนครับคุณผู้ชมครับฟอร์มค่อนข้างที่จะดูดีไม่พ่ายใครมาเลยได้ชัย 4 นัดติดเสมอ 1 นัดครับเรามาดูสภาพความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านกันก่อนเลยแล้วกันครับคุณผู้ชมครับท็อตแนมฮอตสเปอร์แผนการเล่นที่คาดการไว้ในคืนนี้ 4-2-3-1 นะครับตัวหลักก็น่าจะได้ลงเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับส่วนปัญหาหลักของท็อตแนมฮอตสเปอร์ประมาณ 3-4 แมตช์เนี่ยคุณผู้ชมนั่นก็คือปัญหานักเตะที่ได้รับบาดเจ็บนะครับค่อนข้างที่จะเยอะจนเกินไปครับฟอร์มการเล่นของสเปอร์ครับคุณผู้ชมผมต้องบอกตรงนี้เลยว่าใน 5 นัดล่าสุดเนี่ยจะได้ชัยจากคริสตัลพาเลซมานัดเดียวเท่านั้นครับอีก 3 นัดเนี่ยพ่ายมาโดยตลอดครับพ่ายกับเชลซีนะครับผมแล้วก็พ่ายกับแอสตันวิลล่าครับคุณผู้ชมครับเล่นนอกบ้านพ่ายกับวูฟแฮมตันนะครับแต่นัดล่าสุดครับคุณผู้ชมครับค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีนะครับผมไปเสมอในบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์ 3-3 นะครับทางด้านทีมเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับคุณผู้ชมครับผมต้องบอกตรงนี้เลยว่าวันนี้ก็มาในแผนการเล่น 4-2-3-1 เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับส่วนความพร้อมของตัวนักเตะนะครับค่อนข้างที่จะพร้อมนะพกความมั่นใจมาแบบเต็มร้อยครับคุณผู้ชมครับในฟอร์มการเล่น 5 นัดล่าสุดของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากเลยครับคุณผู้ชมครับจะมีนัดล่าสุดเนี่ยที่ไปเสมอกับคริสตัลพาเลซนะอีก 4 นัดต่อมาครับคุณผู้ชมครับบอกเลยนะฮะว่าได้ชัยมาโดยตลอดทั้งในบ้านและนอกบ้านเลยครับสำหรับ Head to Head ที่เจอกันมาครับคุณผู้ชมครับในขับกระชับมิตรนัดล่าสุดนะครับทางด้านของสเปอร์เนี่ยพ่ายกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 2-3 ครับและก็เล่นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วนะครับทางด้านของสเปอร์ได้ชัยในบ้านของตัวเองครับ 2-0 ครับคุณผู้ชมในอันดับตารางพรีเมียร์ลีกของ 2 ทีมนี้ครับทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะอยู่อันดับ 5 ของตารางครับถือคะแนนไว้อยู่ที่ 27 คะแนนครับส่วนทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับอยู่อันดับ 9 ของตารางนะครับถือคะแนนไว้อยู่ที่ 21 คะแนนครับทัศนฟุตบอลของเจเด็ดมือทองครับคุณผู้ชมครับผมมองว่าสเปอร์ค่อนข้างที่จะมีแรงผลักดันมากพอนะครับผมในการคว้าชัยในนัดนี้ทั้งได้เล่นในบ้านของตัวเองครับคุณผู้ชมครับแรงผลักดันในนัดนี้จะทำให้สเปอร์ได้ชัยในนัดนี้ครับคุณผู้ชมครับในการเปิดตัว 0.5-1 ครับคุณผู้ชมผมขออนุญาตวางทางด้านสเปอร์นะฮะหวานเจี๊ยบแน่นอนครับ